ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิป แนะนำนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นเตาปิ้งย่างใช้แก๊สใช้ถ่านนะไร้ควันนะครับ อันนี้เราจะแนะนำรุ่นแรกเลยนะครับขนาด200 ลิตรเท่ากันนะครับ200 ลิตรเท่ากันอันนี้เป็น รุ่น เตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ใช้ถ่านไร้ควันนะครับโดยที่ว่าไร้ควันนี่เรามาดูลักษณะใกล้ๆนะครับสาเหตุที่ไร้ควันคือว่าเราด้านข้างสองข้างเนี่ยนะครับจะมีที่ใส่ถ่านนะครับจะมีที่ใส่ถ่านสองข้างเราทำจากเหล็กหนาเลยนะครับเหล็กหนาเหล็กเส้นหนาๆเลยนะครับเพื่อว่าจะทนนะครับแล้วก็เราจะมี ที่ปิ้งอยู่2ชั้นนะครับชั้นบน กับชั้นล่างนะครับที่ปิ้งนี่สามารถถอดออกมาล้างได้ นะถอดออกมาล้างได้นะถอดออกมาล้างได้ทำแข็งแรงมากนะครับการเชื่อมงานเชื่อมนะครับงานเชื่อมแข็งแรงจริงๆนะครับ ทำจากเหล็กหนาๆเลยนะครับเพื่อความแข็งแรง อายุการใช้งานทนแน่นอนนะครับ ชั้นล่างแล้วก็ส่วนด้านล่างนู้นนะครับจะมีช่องผ่านะคือช่องน้ำมันลง สาเหตุที่ว่าไม่มีควันเพราะว่าเวลาปิ้งเนี่ยเราจะเอาอาหารที่จะปิ้งเนี่ยวางไว้ตรงกลางนะครับแล้วเราก็ ใช้ถ่านสองข้างวางนะครับแล้วเราก็ปิดเลยกึ่งอบครับ นะปิดออกอย่างนี้เลยครับพอปิดอย่างนี้นะครับความร้อนก็ไม่สูญเสียนะครับความร้อนไม่สูญเสียไม่ต้องพลิกกลับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าพอเปิดมาก็จะสุกเท่าๆกันเลยแล้วก็ไม่มีควันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะหล่นตรงกลางแล้วก็ลงด้านล่างนี่นะครับ จะมีช่องล่างนี่ครับ มีที่สำหรับไว้แขวนเนี่ยแขวนกระป๋องอะไรนะครับแล้วน้ำมันก็จะลงด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับด้านข้างไอ้ตรงนี้สำคัญครับ ช่องนี้เป็นช่องสำหรับเปิดรับลมหรือเอาขี้เถ้าออกก็ได้นะครับอันนี้รับลมถ้าจะให้แรงนะครับเราเปิดอันนี้รับลมนะครับไฟก็จะแรงถ้าเกิดเราจะอุ่นๆวอมๆก็ปิดซะไม่ให้อากาศเข้าพออากาศไม่เข้าไฟก็จะอ่อนลงนะครับเรามี2ด้านนะครับ มี2ด้านนะครับ2ด้านนะครับนี่ครับตรงบานพับนี่เราใช้โซ่เก่า ใช้โซ่ ทนนะครับเพราะว่าโซ่ทนความร้อนดีนะครับทนความร้อนดีนะครับแล้วก็ใส่ถ่านนี่ยกออกมาได้นะครับ สองข้างเลยครับยกออกมาได้นะครับ อันนี้ขนาด200 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับร้านอาหารภัตตาคารนะครับ ที่ปิ้งจำนวนเยอะๆนะครับเราวางปุ๊บเนี่ยนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็ส่วนขาเนี่ยนะครับของเราสามารถถอดออกเป็นชิ้นได้นะครับตรงนี้นะครับสามารถถอดออกแล้วพอถอดออกแล้วจะเตี้ยลงนะครับแล้วเวลาขนย้ายเราก็เอาขาเนี่ยใส่ในตัวเตานี้ได้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับสนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับเราเดี๋ยวก่อนครับถังเราถังจากน้ำหวาน ถังน้ำหวานสังเกตนะสะอาดถังน้ำหวานปลอดภัยนะครับด้านบนจะมีช่องมองนะครับ ช่องมองอาหารแล้วก็ระบายอากาศนิดหน่อยนะครับนี่ครับนี่นะครับรับรองว่าประหยัดแก๊สประหยัดถ่านถึง 50% เลยนะครับนี่ครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ใช้กันทั่วๆไปเนี่ยที่ถ้าจะเอาเล็กขนาดนี้หน่อยก็ประมาณ100 ลิตรอันนี้200 ลิตรเท่ากับถังน้ำมันนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับจากร้านตลาดไทแก๊สนะครับสวัสดีครับ